ประเพณีประเพณีสงกรานต์เนี่ยคือเมื่อก่อนในวันที่ สิบสาม เมษายนเป็นประเพณีเป็นวันขึ้นปีใหม่
ครับใช่ครับ
ทีนี้ลูกหลานน่าจะไม่รู้นะ
เถลิงศกปีใหม่
ใช่ไหม
อา ของไทยเรา
ลูกหลานน่าจะไม่ทราบนะครับว่าวันที่หนึ่ง
เออ เล่นกันสนุกเลย
วันที่หนึ่งไทยในวันที่ สิบสาม เมษายน
ใช่ครับ
นะไม่ใช่โทษที
เขา เขา ไม่ <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่วันที่หนึ่งไทยวันที่สิบสามวันวันที่สิบสามเมษายนของทุกปีในสมัยก่อนก่อนปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยปีใหม่ไทยคือวันที่
อา
สิบสาม เมษายน
ใช่ครับ
นะ
ก่อนที่จะมีการมาเปลี่ยน
เออแล้วก็จอมพลป.พิบูลสงครามเมื่อปี
อา
สองพันยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
เปลี่ยนมาเป็น
กำหนดให้ปีใหม่ของไทย
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นไปนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
ครับ
ให้มันเหมือนกับชาวโลกเขาที่เป็นสากล
นับเป็นสากล ครับ
เดิมเนี่ยผมฟังมาจากหลวงพ่อปัญญาวัดชลประทาน
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเทศนะ
ครับ
นะครับหลวงพ่อบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยมีความพยายามจะเปลี่ยนปีใหม่ไทยเป็นวันที่หนึ่งมกราคมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
โอ้โฮ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะ
ตั้งแต่ โอ้โฮ นานมากเลยนะครับนี่
ถามว่าทำไมจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ
เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่หกเนี่ยพระองค์ท่านประสูติวันที่หนึ่งมกราคม
อ๋อ
นะครับก็เลยจะเปลี่ยนวันปีใหม่ไทยเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งมกราคมให้ตรงกับปีใหม่สากล
ครับ ครับ
ของนานาชาติแต่ว่า ประชาชนชาวบ้านยังไม่เห็นพ้องด้วย
อืม
ก็เลยไม่ได้กำหนดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก
ครับ
จนกระทั่งมาเปลี่ยนแปลงในในสมัยรัชในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ